อยากสำเร็จให้เลิกคิดเรื่องความสำเร็จ นี่คือเทคนิคการคิดย้อนกลับที่วิศวกรและเศรษฐีใช้เพื่อปิดประตูแพ้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูพี่โอใน เท็น Minute Podcast ทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้พี่มีคำถามชวนคิดครับ น้องเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับหรือตึกสูงระฟ้าถึงยืนหยัดอยู่ได้เป็นร้อยปีโดยไม่ถล่มลงมา ทั้งที่มันต้องรับน้ำหนักรถเป็นล้านครับ รับแรงพายุและรับแผ่นดินไหวครับ คำตอบคือ วิศวกรที่ออกแบบสะพาน เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยการคิดว่าจะสร้างสะพานให้สวยยังไงครับ แต่เขาเริ่มต้นด้วยการคิดว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้สะพานนี้พัง อาจจะเป็นการพังเพราะลมแรง งั้นก็ต้องออกแบบให้มันลู่ลม อาจจะพังเพราะเหล็กขึ้นสนิม งั้นใช้เหล็กกล้ากันสนิม หรือพังเพราะรถบรรทุกบรรทุกน้ำหนักเกิน งั้นคำนวณเผื่อไว้เลยสามเท่า เขาคิดหาความล้มเหลวให้เจอก่อนครับ แล้วหาทางอุดรอยรั่วนั้นให้หมด เมื่ออุดครบทุกรูสิ่งที่เหลืออยู่คือความแข็งแกร่งที่ไม่มีวันพัง แต่น่าเสียดายครับ ที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตตรงกันข้ามครับ เราชอบตั้งเป้าหมายสวยหรูครับ ว่าปีนี้ฉันจะรวย ปีนี้ฉันจะผอม แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ฉันจนลง หรืออะไรที่จะทำให้ฉันอ้วนขึ้นแน่ๆวันนี้พี่จะพาทุกคนมารู้จักวิธีคิดแบบ inversion หรือการคิดแบบย้อนกลับที่จะพา เราให้เป้าหมายของน้องเนี่ยสำเร็จง่ายขึ้นเป็นกองเลยครับ มันมีบุคคลที่เป็นปรมาจารย์ด้านเนี้ยครับ คือชาลีมังเกอร์ครับ เขาเป็นมหาเศรษฐีนักลงทุนที่เสียชีวิตไปแล้วครับ มีคนเคยถามเขาว่าเคล็ดลับความสำเร็จของคุณคืออะไร ชาลีมังเกอร์ตอบสั้นๆว่าผมแค่พยายามไม่ทำเรื่องโง่ๆแทนที่จะพยายามทำตัวฉลาด ครั้งหนึ่งครับ มังเกอร์เคยได้รับเชิญไปบรรยายให้นักเรียนจบใหม่ฟังแทนที่เขาจะพูดหัวข้อวิธีสร้างชีวิตให้มีความสุขเหมือนกับคนทั่วไป เขาเลือกพูดหัวข้อวิธีรับประกันว่าชีวิตของคุณจะล้มเหลวและเป็นทุกข์อย่างแน่นอน เขาไล่ข้อปฏิบัติมาเลยครับ ข้อที่หนึ่ง จงเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ ทำผิดสัญญาบ่อยๆครับ ข้อสองครับ จงเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นครับ ห้ามอ่านหนังสือห้ามเรียนจากคนอื่นครับ ข้อสามครับ จงยอมแพ้ทันทีที่เจออุปสรรคแรกครับ ข้อสี่ จงขี้บ่นและโทษคนอื่นเสมอครับ ชาลีมังเกอร์บอกไว้ว่าถ้าคุณทำพวกนี้ครบนะครับ ผมการันตีเลยว่าชีวิตของคุณจะพังแน่นอนครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี คุณไม่ต้องไปหาสูตรวิเศษที่ไหนครับ แค่หลีกเลี่ยงไอ้สี่ข้อเมื่อกี้ให้ได้ครับ ชีวิตคุณก็เจริญแล้ว นี่คือพลังของ inversion ครับ การแก้โจทย์ยากๆ บางทีการคิดไปข้างหน้ามันตัน แต่พอลองกลับหัวโจทย์ดูครับ คำตอบมันโผล่มาเฉยเลยครับ ในโลกวิศวกรรมครับ เรามีเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า เอฟ เอ็ม อี เอ ครับ Failure Mode and Effect Analysis แปลเป็นไทยง่ายๆ คือการวิเคราะห์ความชิบหายล่วงหน้าครับ ก่อนที่จะปล่อยสินค้าหรือก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์เนี่ยวิศวกรจะมานั่งระดมสมองกันครับ เพื่อถามว่าโปรเจกต์นี้จะเจ๊งด้วยท่าไหนได้บ้าง ลูกค้าไม่ซื้อเว็บล่ม เงินหมุนไม่ทัน พอ list ออกมาได้ปุ๊บนะครับ เราก็แค่สร้างแผนป้องกันดักเอาไว้ คนทั่วไปมองว่านี่คือการคิดลบครับ แต่พี่บอกเลยครับว่านี่คือการมองโลกตามความเป็นจริงหรือ realistic ที่สุดเลยครับ เพราะความเป็นจริงเนี่ย ความสำเร็จมักเกิดจากปัจจัยล้านแปดที่เราควบคุมไม่ได้ครับ เช่น โชค จังหวะ แต่ความล้มเหลวมันเกิดจากไม่กี่ปัจจัยที่เราป้องกันได้ครับ การหลีกเลี่ยงความตาย ง่ายกว่าการหาวิธีการเป็นอมตะจริงไหมครับ ถ้าน้องอยากลองใช้วิธีนี้กับเป้าหมายในปีนี้ พี่แนะนำเทคนิคที่เรียกว่า premortem การชันสูตรพลิกศพก่อนตายจริงครับ ข้อที่หนึ่งครับ Imagine the failure ครับ จินตนาการไปเลยว่าตอนนี้คือสิ้นปีครับ และเธอล้มเหลวตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เละเทะเลย ธุรกิจเจ๊ง ทีมแตกน้ำหนักขึ้น ข้อที่สองครับ ask why ถามตัวเองว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เขียนออกมาให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะฉันขี้เกียจโพสต์คลิป เพราะฉันไม่กล้าโทรหาลูกค้า เพราะฉันเอาเงินไปกินเหล้าหมด เพราะฉันไม่มีวินัย เพราะฉันไม่ลงมือทำงานพื้นฐานสักที เพราะฉันไม่กล้าลองโอกาสใหม่ๆ เพราะฉันไม่เรียนรู้ สาม ครับ prevent it ครับ พอน้องหาสาเหตุการตายล่วงหน้าได้แล้วเนี่ย งานของน้องวันนี้คือฆ่าสาเหตุพวกนั้นทิ้งซะตั้งแต่ตอนนี้ครับ เช่น ถ้ากลัวขี้เกียจโพสต์ จ้างได้ไหม คนตัดต่อ หรือทำตารางโพสต์ล่วงหน้าแล้วสร้างวินัยในการทำ หรือถ้ากลัวเงินหมด แยกบัญชีเก็บห้ามถอนเลย แค่นี้เองครับ น้องกำลังสร้างเกราะป้องกันให้กับความฝันของน้อง ถ้าน้องปิดประตูแพ้ได้ทุกบาน ประตูเดียวที่เหลือให้เดินออกไปก็คือประตูชนะ จริงไหมครับ สุดท้ายพี่อยากฝากมุมมองใหม่ ในกีฬามือสมัครเล่น เช่นเทนนิสหน้าหมู่บ้านครับ คนที่ชนะไม่ใช่คนที่ตีลูกโต้กลับได้รุนแรงที่สุด แต่คือคนที่ตีเสียเองให้น้อยที่สุดครับ ชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ น้องไม่ต้องเป็นอัจฉริยะที่คิดค้นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกได้ครับ แค่น้องไม่ใช้เงินเกินตัว ไม่คบเพื่อนเลว ไม่หยุดเรียนรู้ และไม่ถอดใจง่ายๆ แค่นี้น้องก็แซงคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกได้แล้วครับ ลองกลับหัวความคิดดูนะครับ แทนที่จะวิ่งไล่ล่าความสำเร็จ ลองหันมาอุดรอยรั่วแห่งความล้มเหลว แล้วความสำเร็จจะไหลเข้ามาสู่ชีวิตน้องเองครับ ใครที่พร้อมที่จะปิดประตูแพ้ พิมพ์บอกพี่หน่อยครับว่าฉันจะไม่ทำเรื่องโง่ๆ แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ